สรุปสาเหตุได้ว่าน้องเบียร์ได้ออกมาคอมเมนต์แล้วโพสต์เล่นกับน้องแดนเซอร์เขาไม่ได้เกี่ยวกับบอสโจเลยแต่บอสโจเล่าบ่อยากให้โพสต์แบบนี้เหมือนไม่สำนึก
ต้องไปด้วยกัน ต้องเชื่อฟังผู้บังคับบัญชาต้องมีหัวหน้าต้องมีลูกน้องมีหัวหน้าทีมมีลูกทีมแต่ละคนทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด ถ้าผู้บังคับบัญชาบอกไปไม่ปฏิบัติตาม ใต้ผู้บังคับบัญชาแล้วนั้นมันสิบอกมาได้ยังไงน้ำเปลืองเลี้ยเสียเปลืองปลามีแต่พ่อบ่มีบอกเธอพ่อไปว่าได้เด้วงก็ไปไม่ได้พ่อพูดตรงๆนะน้ำเปลืองเลี้ยเสียเปลืองปลาแต่ มีแต่บอกเธอบ่มีหัวหน้า ไม่มีคนคุมหัวเรือไม่มีคนบังคับหัวเรือไปทิศทางนี้ มันจะไปได้ดิ ให้มีหัวหน้าให้มีลูกน้องมันใหญ่แม่นให้มีผู้ใหญ่มีผู้น้อย บ่แม่นสักแต่จะพูดอะไรก็พูดสักแต่อยากจะทำอะไรก็ทำองค์กรเรามันมีกฎมีระเบียบ
สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี หลาน้อยอุ๋งอิ๋งทั่วโลกทั่วประเทศพี่น้องพบพอกันคือเก่ากับพ่อใหญ่ Niyomwee Jo1 กดติดตามกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับเปิดฤดูกาลรอบสองของสาวน้อยเพชรบ้านแพงวันที่สิบเจ็ดตุลาคมที่จะถึงนี้พี่น้องโชว์ใหม่พิเศษของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงออบสุรพลอ๋อมแอมสุสายใยที่ตลาดเมกาเซฟจังหวัดร้อยเอ็ดเด้อพี่น้องบัตรออนไลน์เพียงหนึ่งร้อยสามสิบเก้าเท่านั้นเข้ากลุ่มทักแชท inbox ไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจอย่าบอกว่าบ่สำคัญวันเวลานำพาคนที่ใช่มาแล้วพี่น้องสามแอดมินบอสโจจับเส้นสัญญาหลายปีพี่น้องมีไผแน่แอดมินเบนแอดมินพวงมณีแอดมินโต่งเป็นทางการละพี่น้องขอแจ้งข่าวด่วนเลยครับวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลาคมหกแปดนี้พบกับสาวน้อยลำเพลินโชว์ที่หน้าปั๊มปตทสามพร้าวอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีรับเชิญน้องอุ๋งอิ๋งพร้อมพระเอกนางเอกสาวน้อยเพชรบ้านแพงเชิญชวนพี่น้องไปให้กำลังใจสาวน้อยลำเพลินโชว์และสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันได้พี่น้องเอ้ยเมื่อวานก็ทำเอาโลกโซเชียลร้อนเป็นไฟเลยนะครับบอสโจโพสต์รัวๆเลยพี่น้ององค์กรจะอยู่รอดได้จังใดถ้าบ่มีวินัยกฎระเบียบกติกาอย่าเอาอารมณ์มาเหนือเหตุผลอย่าเอาความชอบไม่ชอบมาอยู่เหนือความถูกต้องโดยไม่รู้ดำรู้แดงสังคมหมู่มากเมื่ออยู่ร่วมกันต้องมีกฎมีระเบียบตัวอย่างดีบ่ดีก็มีเห็นแล้วหรืออยากเฮ็ดหยังหรืออยากทำอะไรอยากขีดเขียนหยังลงเฟซพูดอีหยังตามใจชอบฉันโดยบ่คำนึงถึงภาพลบภาพลักษณ์ของงานของอาชีพบ่ให้เกียรติเพื่อนบ่ให้เกียรติผู้หลักผู้ใหญ่บ่ให้เกียรติเวทีบ่ให้เกียรติสถาบันแล้วองค์กรสิอยู่ได้จังใดในวันนี้อาจจะสะใจหรือบ่สนอะไรเลยบางคนคิดว่าวงนี้ไม่ถูกใจก็เปลี่ยนไปอยู่วงใหม่แต่เจ้าอย่าลืมว่าชีวิตมันมีขึ้นมีลงการมีตัวเลือกเยอะมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะฮะในวันนี้อาจมีโอกาสแต่ถ้าไม่รักษาไว้วันหน้าอาจจะบ่มีโอกาสเลยก็เป็นไปได้จงจำไว้ต่อให้เปลี่ยนไปวงไหนๆหรือสังคมไหนองค์กรไหนโลกใบนี้ย่อมมีกฎระเบียบวินัยที่พึงปฏิบัติความเก่งมันฝึกฝนสอนกันได้แต่ทัศนคติจิตใจมันสอนกันยากและลูกๆจงจำไว้อีกว่าความอ่อนน้อมถ่อมตนอยู่ที่ไหน จะมีแต่คนรักคนเอ็นดู จงเป็นคนที่อ่อนน้อมแต่อย่าอ่อนแอเด้อลูกเด้อโง่คำบอกคำนี้บอสโจซึ้งเลยพี่น้องเนาะผมเป็นหัวหน้าที่แย่มากๆผมเป็นหัวหน้าที่บอกลูกทีมบ่ได้พะนะเราว่าเราน้อยใจเด้นี่ผมคงต้องพิจารณาตัวเองซะแล้วล่ะหางานทำเต้นไม่ค่อยเป็นร้องรำไม่ค่อยเก่งอยากมีงานอยากมีเงินเลี้ยงชีพเลี้ยงครอบครัวพ่อโจรับคือเก่าเอามาฝึกฝนเอาเราว่าได้งานทำแล้วมีงานทำมีเวทีให้ยืนมีคนรู้จักมี เอฟ ซี เยอะมีเงินมีแสงมีชื่อมีเสียงมีช่องทางทำมาหากินมีชีวิตที่ดีขึ้นมี เอฟ ซี เยอะแยะทำบางอย่างนอกกรอบไม่สวยไม่งามไม่ถูกใจพ่อโจบอกหัวหน้าตักเตือนด้วยความหวังดีพ่อโจเลยกลายเป็นคนผิด เอฟ ซี ศิลปินก็มารุมด่าพ่อโจสรุปว่าวงนี้ใครเป็นหัวหน้าหรือวงนี้หัวหน้าบอกไผบ่ได้เลยบอกหรือใครจะทำยังไงก็เอาความชอบความรักของตนเองเป็นที่ตั้งบอกกลายเป็นความผิดของพ่อโจตัดพ้อผมไม่มีสิทธิ์เลยหรือไงหลังจากมีประเด็นพักงานศิลปินในสังกัดสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องก็คือน้องเบียร์นั่นละชาวเน็ตต่างเข้าไปคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์หลากหลายมุมมองส่วนมากก็ออกไปในทางตำหนิบอสโจบอสโจเรายังเว้าได้พี่น้องถ้าผมเป็นลูกทีมหัวหน้าเพิ่นสั่งหัวหน้าเพิ่นบอกผมก็สิปฏิบัติตามเพิ่นสั่งนั่นตัวว่าซั่นละว่าเออเฮามาเฮ็ดงานนำเพิ่นเนาะเราโพสต์ไว้พี่น้องก็แม่นความเราเด้สรุปแล้วน้องเบียร์บ่ฟังความติคือจังได๋พี่น้องเนาะทางต้นวิมลชัยเราก็ได้โพสต์คือกันพี่น้องเราว่าจังได๋ลูกเชื่อฟังพ่อแม่ก็จะเป็นเด็กดีว่านอนสอนง่ายลูกศิษย์เชื่อฟังครูอาจารย์ก็จะเรียนเก่งตั้งใจเรียนลูกน้องเชื่อฟังหัวหน้าก็จะได้ดีหัวหน้ารักเพิ่มเงินเดือนให้เป็นผู้น้อยเชื่อฟังผู้ใหญ่ก็สิบ่เกิดปัญหาผิดยอมรับผิดขอโทษปรับปรุงทุกอย่างจะดีขึ้นเองคนมีดีมีบ่ดีอยู่ในตัวอยู่แล้วเนาะพี่น้องขึ้นอยู่กับจิตใต้สำนึกว่าเราจะเอาออกมาใส่บ่ระหว่างคำดีกับบ่ดีเนาะชีวิตคนเฮามันมีขึ้นมีลงพี่น้องดังนั้นดังได้กระดับได้รวยได้กระจนได้ใช้ชีวิตอย่าประมาทอันนี้คือทางด้านพ่อต้นเราได้โพสต์ไว้พี่น้องสิมาฟังน้องเบียร์คอมเมนต์มาว่าจังไดพี่น้องเราว่าเราเว้ากับกระเทยรุ่นน้องที่เป็นแดนเซอร์นะแหมหยอกเล่นกับกระเทยเราบ่ได้เกี่ยวกับบอสเลยระวังสิเด้พี่น้องน้องเบียร์ก็ยังได้โพสต์ไว้ว่ากระเทยเป็นเหตุขอหัวก่อนห้าห้าห้ากันไว้ว่าซั่นอีนิกกี้มารับผิดชอบกูด่วนจังซี่แหมก็เป็นโพสต์ของน้องมันต่อเนื่องกันเลยนะฮะอีกอันนึงก็คือกูบ่อยากเฮ็ดคือกันนั่นล่ะสูจังซี่นะมันบ่มีสูขาดสูแค่นั้นล่ะมีสูนำนี่มันจังเป็นหมู่ได้อันนี้บัดละซื่อๆนะบอสโจเราเลยเข้าใจว่าน้องเบียร์นี่ก้าวร้าวบ่ให้เกียรติผู้หลักผู้ใหญ่บ่ให้เกียรติผู้บริหารมันก็ถือคำบอสโจเว้าล่ะบ่ชัดเจนจังซี่แหมแต่ว่าทางที่ดีแล้วก็อยากให้น้องเบียร์กับอาจารย์บาสเข้าไปขอขมาบอสโจกับซ้อเนาะไปหาเพิ่นเลยแม่นบ่ถูกหรือผิดอย่างไรก็ตามไปบอกไปเล่าอธิบายให้เพิ่นฟังแม่นบ่ล่ะอย่าปล่อยให้มันยืดเยื้อคันยืดเยื้อมันสิเลยตามเลยเด้นี่มิดอิมซิมเด้นี่บอสโจเราก็บ่ได้กำหนดว่าหยุดจักมื้อแม่นบ่พักจักมื้อจังซี่เกิดเราให้หยุดเป็นปีเฮ็ดจังได๋เอามิฉะนั้นฟ้าวไปนะบอสโจเราก็ยังได้เว้าเด้พี่น้องเราว่าการเด้าการเต้นเราก็บ่ได้ว่าหลายปานใดดอกลดลงนะฮะเพราะว่ามันเป็นเวทีใหญ่มันเป็นเวทีหมอลำเพิ่นมันเป็นเวทีหมอลำหมู่มันบ่แม่นลำซิ่งบ่อนดนตรีทั่วไป นะฮะคันเป็นลำซิ่งรถแห่ดนตรีทั่วไปนะมันเดาเด้งได้อันนี้เฮาต้องเบิ่งภาพลักษณ์องค์กรนำมันเป็นวงใหญ่เป็นหมอลำนะฮะมันมีวัฒนธรรมของหมอลำเพิ่นอยู่เนาะข้อห้ามข้อหยังน้องเบียร์ก็ต้องเข้าใจเด้อืมบ่ว่าคือจะเฮ็ดแนวใดก็เฮ็ดต้องมาปรึกษาผู้บริหารเบิ่งก่อนว่าหนูสิเต้นเป็นแบบนี้สิเฮ็ดแบบนี้สิได้บ่จังซี่ก็เลยกลายเป็นการลวงเฮ็ดเกินเฮ็ดข้ามเพิ่นนะฮะเข้าใจง่ายน้องก็คงสิบ่ได้เว้าให้บอสโจดอกพี่น้องเนาะจังพ่อโจบอกจังซี่แม่นบ่พ่อโจบอกตักเตือนอิหยังน้องก็รับเอาเบิดเด้ล่ะยอมรับเอาเบิดอืมน้องก็บ่ได้เถียงได้หยังเด้ผิดแต่ว่ามาโพสต์เล่นกับหมู่นี่ล่ะบอสโจเราก็บ่อยากให้เฮ็ดแนวนี้บ่อยากให้โพสต์แนวนี้สิ่งใดบ่ดีก็อย่ามาโพสต์มาขีดมาเขียนเราก็ยังบอกอยู่เนาะเว้าประเภทเรื่องเต้นเรื่องเด้งนี่น้องเบียร์เราเคยเป็นหางเครื่องมาแต่ก่อนเนาะแต่ก่อนมาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงพุ่นล่ะเพิ่นก็สิติดนิสัยเรื่องเด้งเรื่องเด้ามาแน่นั่นล่ะพี่น้องจ้างร้อยหนึ่งเล่นพันหนึ่งเนาะเบิ่งๆแล้วน้องเบียร์เราเป็นคนชอบสนุกสนานเนาะพี่น้องเป็นคนตลกขบขันเบิ่งแล้วเราบ่เป็นคนเด็กน้อยก้าวร้าวดอกพี่น้องบอกสอนได้อยู่นะครับเบิ่งๆลักษณะแล้วแต่ก็เชื่อแน่ล่ะว่าน้องเบียร์คงสิบ่ได้หมายถึงบอสโจดอกที่เราโพสต์ไปน้องเป็นคนขี้เล่นซื่อๆเนาะพี่น้องความสามารถเพิ่นล้นเหลือล่ะแต่ว่าก็ขอให้ลดเบาๆลงแน่แม่นบ่ล่ะมันจังสิสง่างามในมุมมองของการเบิ่งหมอลำต้องรักษาวัฒนธรรมอีสานไว้นำนะฮะแต่ผิดอย่างหนึ่งมันสวนทางกับบอสโจเพราะว่าบอสโจโพสต์ปึ๊บน้องเบียร์ก็โพสต์ปุ๊บเออมันเลยคือลักษณะคือตอบโต้กันนี่แม่น้องเบียร์บ่รู้ว่าบอสโจโพสต์เด้เพียงแต่น้องเบียร์เห็นอยู่ในไลน์กลุ่มก็เลยได้มาโพสต์จังซี่ล่ะพี่น้องก็เลยทำให้บอสโจนี่เข้าใจว่าน้องเบียร์นี่บ่เคารพผู้หลักผู้ใหญ่เป็นเด็กน้อยก้าวร้าวเป็นเด็กน้อยบ่เชื่อฟังโพสต์ลงในไลน์กลุ่มแล้วก็ยังเอามาล้อเล่นเล่นบ่จักกาลเทศะว่าซั่นบอสโจแล้วว่าคันแม่นคันแม่นน้องเบียร์บ่โพสต์บ่หยังเลยเก็บเงียบไปเลยนี่ก็ก็บ่มีปัญหาเรื่องนี้เกิดขึ้นมาพี่น้องมิฉะนั้นบอสโจเราสิมาเว้าสู่ฟังมื้อนี้กฎระเบียบของวงมันเป็นแบบใดเมื่อคืนเราได้ประชุมวงสองเนาะประชุมด่วนเลยล่ะนะฮะก็ย้อนสาเหตุเรื่องนี้ล่ะเราจึงได้ออกมาประชุมออกมาเว้ามาว่าสิพาพี่น้องมาฟังคลิปนี้เชิญครับ
ต้องไปด้วยกัน ต้องเชื่อฟังผู้บังคับบัญชาต้องมีหัวหน้าต้องมีลูกน้องมีหัวหน้าทีมมีลูกทีมแต่ละคนทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด ถ้าผู้บังคับบัญชาบอกไปไม่ปฏิบัติตาม ใต้ผู้บังคับบัญชาเหล่านั้นมันสิบอกมาได้ยังไงน้ำเปลืองเลี่ยเสียผลปลามีแต่พ่อบ่มีบอกเธอพ่อไปว่าได้เด้วงก็ไปไม่ได้เพราะพูดตรงๆนะน้ำเปลืองเลี่ยเสียผลปลาแต่ มีแต่บอกเธอบ่มีหัวหน้า ไม่มีคนคุมหัวเรือไม่มีคนบังคับหัวเรือไปทิศทางนี้มันจะไปได้ดี ฉะนั้นคือมันต้องไปด้วยกันลูกทุกคนต้องทำหน้าที่ของแต่ละคนแต่ละหน้าที่ให้ออกมาดีที่สุด ให้มีหัวหน้าให้มีลูกน้องมันใหญ่แม่นให้มีผู้ใหญ่มีผู้น้อย บ่แม่นสักแต่จะพูดอะไรก็พูดสักแต่อยากจะทำอะไรก็ทำองค์กรเรามันมีกฎมีระเบียบ จะอยู่องค์กรไหนก็ช่างโบโบแม่นแต่วงสาวน้อยลำเพลินโชว์หรอกโบแม่นสาวน้อยเป็นแพงวงอื่นเพิ่นก็มีกฎระเบียบ อาจจะแตกต่างกันไปกับว่ามากไม่
การเป็นหัวหน้าคนบทบาทหน้าที่เพิ่นมีหยังแหน่พี่น้องก็นำทีมงานนำกลุ่มคนโดยมีหน้าที่รับผิดชอบในการตัดสินใจเนาะกำหนดทิศทางควบคุมการทำงานเพื่อบรรลุเป้าหมายที่กำหนดไว้คำว่าหัวหน้านี่มักมีบทบาทในด้านใดแน่ก็คือหนึ่งกำหนดเป้าหมายและก็แผนงานสองนำทีมงานสร้างแรงจูงใจสามตัดสินใจกับการแก้ปัญหาสี่สื่อสารประสานงานกับทีมงานและผู้มีส่วนได้ส่วนเสียห้าก็คือติดตามและก็ประเมินผลในการทำงานของลูกทีมแต่ละคนข้อหนึ่งก็คือลักษณะนิสัยของศิลปินที่จะมีคนฮักคนหอมคนศรัทธาคนเอ็นดูคืออีหลานต้องเป็นคนลักษณะแบบใดพี่น้องอ่อนน้อมถ่อมตนในทางที่เฮ็ดบ่ถูกบ่ควรจังซี่เฮาก็ควรนำไปปรับปรุงแก้ไขนี่คือลักษณะของศิลปินที่จะมีคนฮักคนหอมคนศรัทธาเอ็นดูมีส่ำนี้ล่ะถ้าเฮ็ดได้ก็คือเจริญรุ่งเรืองบ่มีไผว่าบ่มีไผสั่งพักงานนะฮะเอาคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องคลิปหน้าจังพ้อกันใหม่เนาะอยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนพี่น้องสวัสดีครับ